น้องที่มานั่งคุยกันในพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัววันนี้ น้องนอกใจสามีไปเป็นชู้กับสามีคนอื่น ด้วยเหตุผลที่ว่าผู้ชายคนใหม่ดูแลเอาใจใส่ดีกว่าสามีของตัวเอง
ที่เราหลงเขาคืออยู่กับพี่เขาคือเขาแบบดูแลใส่ใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเขาคอย support เราอะไรอย่างเงี้ยเราอยู่กับสามีเราคือเขาไม่เค
อืม
ยมีเรื่องนี้มาเลยคือพี่เขาทำให้เราหมดอะค่ะ
อืม
แต่คือมันมีข้อเสียคือเขาเรื่องผู้หญิงอะค่ะก็คือเหมือนแบบเราก็จับได้ตลอดว่าคือแบบมีผู้หญิงนะ
อ๋อนอกจากแฟนเก่าเขาแล้วเขายังมีผู้หญิงคนอื่นอีก
ก็มีค่ะจนทำให้เราแบบสับสน
เคยแย่งเขามาได้ สุดท้ายเขาก็ไปมีผู้หญิงคนใหม่อยู่ดี แถมวันนี้น้องยังถูกทุบตีเหมือนกับที่ภรรยาเขาเคยโดน
เขาพาผู้หญิงมาที่ห้องเราก็จับได้ก็พยายามแบบจะเข้าไปเขาก็ออกมากันเหมือนกัน ทำร้ายหนูเหมือนกันภาพภรรยาเขาเข้ามาในหัวหนูเลยที่แบบว่าตีเขาจนเลือดออกเย็บ8 เข็มอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อหนูก็โดน
ใช่
ตีเราเหมือนตอนที่เขาตีแฟนเขาอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ ทำตามสนองเขาก็อะไรอย่างเงี้ย
คนดีไม่รักดันไปรักคนไม่ดีถึงเวลาแล้วที่น้องคงต้องตัดสินใจเลือกใครสักคนหนึ่ง
เราไปรับชมเรื่องราวของเธอคนนี้พร้อมๆกันค่ะ
มาเจอกันกับพี่อ้อยพี่ฉอดสวัสดีค่
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะ ค่ะมีอะไรมาเล่าให้ฟังเอ่ย
ค่ะ ก็คือเรื่องของหนูมีอยู่ว่าก็คือเหมือนหนูอยู่กินกับแฟนมา4 ปีอะค่ะก็คือมีลูกด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเสร็จแล้วก็
อืม
หนูตั้งแต่ที่อยู่ด้วยกันมาคือหนูไม่เคยมีแบบเรื่องผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาเลยจนกระทั่งมาประมาณต้นปีเนี่ยค่ะ
อืม ค่ะ
ก็คือไปเจอพี่คนหนึ่งในโซเชียลอะค่ะ
อืม
ซึ่งเขาก็อยู่ละแวกบ้านอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
พอคุยไปคุยมาเราก็แบบเริ่มซึมซับไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยจนกระทั่งเหมือนแบบหนูตัดสินใจแบบว่าหนีแฟนไปอยู่กับเขาเลย
ก่อนหน้านั้นหนูกับแฟนมีปัญหาอะไรกันไหมคะ
ก็คือเขาจะไม่ค่อยสนใจอะไรอย่างเงี้ยคือเราจะไปไหนอะไรเงี้ยเราก็จะไปด้วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื
ก็คือเขาก็จะแบบเหมือนเรื่องเงินเรื่องทองอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบ
ม
คือเราก็คือเหมือนกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยเราก็คือแบบจ่ายใครจ่ายมันนะอะไรเงี้ยคือนิดนึงเขาก็จะแบบทุกบาททุกสตางค์อะไรของเขาอย่างเงี้ย
อ๋อ
จนกระทั่งเหมือนแบบเรามาเจอพี่คนนี้คือซึ่งอะไรที่เราไม่เคยได้รับจากแฟนเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่คนนี้เขาก็บอกว่าเขาว่าเลิกกับ ภรรยาเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืมค่ะ
ตั้งแต่ที่หนูเข้าไปได้วันสองวันหนูก็ไม่เคยเจอแฟนเขานะคะจนกระทั่งมา ประมาณได้2-3 อาทิตย์เนี่ยคือเหมือนภรรยาเขาอะก็คือมากลับมาที่ห้อง
อ้าว
คือมาโวยวายมาแบบทุบประตูห้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำอะไรเขาของ
สรุปแล้วเขาเลิกกันหรือยัง
เขาบอกเขาเลิกกันแล้วพี่ไม่ได้คุยกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ฉันก็เชื่อเสร็จแล้วพอเหมือนก่อนหน้านี้คือภรรยาเขาก็ทักมาก็เหมือนแบบ ด่าเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปบอกพี่เขาเขาก็บอกว่าไม่มีอะไรหรอก
อืม
คือเขาเลิกแล้วนะอะไรเงี้ยก็คือเหมือนคนเนี้ยไม่เลิกไม่ยอมเลิก
ค่ะ
ค่ะเสร็จแล้วหนูก็เลยแบบเอาแล้วหนูต้องทำไงบอกเงียบไปเถอะอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนหนูใครต่อใครเขาก็พูดว่าเขายังเลิกกันไม่ขาดอะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะไปมีใครคือแฟนเขาก็ยังอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
แต่หนูไปจากสามีหนู โดยที่
นี่คือหนูหนีสามีออก
ใช่ค่ะ
อ๋อก็คือไม่ได้บอกเลิกไม่ได้อะไรเลย
ไม่ค่ะก็คือเหมือนเขาติดต่อมาเราก็แบบตัดปัญหาก็คือแบบว่าอยู่ต่างจังหวัดบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือใช้คำพูดแบบโกหกเขาไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบไม่ได้ไปไหนจนกระทั่งแบบเหมือนเขาก็ค่อยๆรู้เหมือนกันแล้วว่าคือเราแบบ
อืม
มีคนอื่น
ใช่ค่ะเสร็จแล้ว
แล้วทำไมไม่บอกเลิกเขาไปเลยอะคะ
ก็คือเหมือนเราก็ยังแบบเสียดายแบบว่าคือแบบ คือเรามีลูกกับเขาอย่างเงี้ยค่ะ
เอาแล้วลูกหนูอยู่กับใครคะ
ก็คืออยู่กับทางบ้านฝ่ายชายค่ะ
ก็คือเราไปโดยที่ก็คือลูกก็จะอยู่กับคนที่บ้านเขาด้วย
ก็คือใช่ค่ะคือเขาเอาไปเลี้ยงเองฝั่งแม่เขาเอาไปเลี้ยงเองอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือ
ลูกโตหรือยังคะอายุเท่าไหร่ละ
ก็ได้2 ขวบแล้วค่ะ
2 ขวบแล้ว
คนเดียว 2 ขวบ
ใช่ค่ะเสร็จแล้วหนูก็เลยแบบ
ค่ะ
ก็คือเหมือนแฟนเราเนี่ยก็ทักมาเฮ้ยจะกลับไหมอะไรอย่างเงี้ยไม่สงสารลูกเหรออะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ใช่ใช่พี่แอบถามนิดนึงว่าตอนที่หนูแบบหนีไปกับคนนั้นเนี่ย
ใช่
อืม
หนูไม่คิดถึงลูกเลยเหรอคะ
ก็คือปกติหนูก็ไม่ได้ค่อยได้เข้าไปหาเขาอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะเหมือนแบบ
อ๋อพอหนูคลอดเสร็จปั๊บก็คือเขาก็
เอาไปเลี้ยง
มาเอาไปเลี้ยงเลยอย่างเงี้ยเหรอคะ
ก็คือได้2-3 อาทิตย์อะค่ะแม่เขาก็คือเหมือนเขาบ้านเขาเป็นคนจีนค่อนข้างมีฐานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเขาก็ไม่ให้เราแบบไปเจอลูกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็คือให้ไปเจอนะแต่ก็คือพอลับหลังเราเขาก็จะมามีแบบว่า <laughs> มีคำพูดว่าแบบให้เราเข้าไปทำไมอะไรอย่างเงี้ย คือเขาก็จะมาพูดกับแฟนเราอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือหนึ่งที่เราแบบกดดันที่แบบฝ่ายแบบเหมือนบ้านเขามีฐานะ
มันมีการตกลงกันตั้งแต่ต้นเหรอคะว่าพอหนูคลอดลูกแล้วเนี่ยเขาต้องให้แม่เขาไปเลี้ยง
ไม่ค่ะ
แล้วทำไมหนูยอมให้เขาเอาลูกไป
ก็คือเหมือนเราคิดว่าแบบคือเราไม่มีที่แบบจะเป็นห่วงคือเขาเลี้ยงดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วยหลายๆอย่างอะค่ะ
อืม
เสร็จแล้วหนูก็เลยแบบว่าคืออยู่กับเขาแล้วเราไม่ต้องมีห่วงคือเราสบายใจที่แบบแม่เขาไปเลี้ยงอะไรเงี้ยอยู่กับพี่ชายเขาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เสร็จแล้วตอนนี้หนูก็เลยแบบ ก็คือถามว่าคิดถึงไหมคิดถึงก็คือมันมีแบบคิดถึงบ้างอะไรอย่างเงี้ยพอหนีไปเนี่ยก็คือเหมือน พอเราคุยกับ พี่เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แฟนเขาเนี่ยมาถึงห้องก็มาทุบประตูระหว่างคือเรานอนอยู่ข้างใน ก็มาทุบเราก็ตกใจ
อืม
ก็คือข้างหลังมันมีประตูออกหนูก็เลยเดินออกไปข้างหลังอย่างเงี้ยค่ะแล้วพี่เขาก็ออกไปรับหน้ากับ
กับแฟนเขา
กับภรรยาเขาค่ะ
เขาก็ใช้ไม้เบสบอลค่ะฟาดหน้าที่ภรรยาเขา
ฮะเป็นผู้ชายที่เอาไม้เบสบอลฟาดผู้หญิงอะนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะกันเพื่อที่จะไม่ให้เขาเข้ามาเจอหนู
ตอนนั้นหนูรู้สึกยังไงบ้าง
หนูก็ตกใจหนูก็แบบยังคิดว่าเฮ้ยเขายังแบบเลือกเราเนาะแบบว่ายังแบบ คือเลือกที่จะแบบว่ากันเราไม่ให้แบบว่าเมียเขามาทำร้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ยังแบบว่าหลงเขาค่ะช่วงนั้นก็คือแบบหนูก็ยังแบบหนีขึ้นไปอยู่ชั้นสองเขาก็คุยเหมือนตกลงกันได้พักนึงแล้วเขาก็
อืม
พาหนูออกไปอยู่บ้านเพื่อนเขาข้างหลังอะค่ะ
อืม
ซึ่งแบบภรรยาเขาก็ขนของออกไปหมดเลยทั้งห้อง
อืม
ก็คือไม่เหลืออะไรเลยเหลือแต่ห้องเปล่าอะค่ะ
อืม
ใช่เสร็จแล้วหนูก็เลยแบบหนูก็ยังไม่ได้ถอดถอยที่จะแบบว่าออกมาจากเขานะคะหนูคิดเขาแบบว่าเขาเลิกกันขาดอะไรอย่างเงี้ยแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
จนกระทั่งผ่านไปได้สักประมาณเกือบเดือนนึงอะค่ะคือเราก็ยอมรับว่าเราก็ผิดที่แบบว่าก็ไม่ขาดกับแฟนเราก็ยังติดต่อกันอยู่
อืม
ก็คือแบบ แบบว่าก็ใช้คำขู่แบบว่าเธออย่ามานะคือแฟนเราเริ่มรู้แล้วค่ะว่าแบบเรามาเจอกับผู้ชายคนเนี้ย
อืม
คือเรามาอยู่กับเขาอะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้วแฟนหนูก็เริ่มรู้แล้วก็เริ่มแบบว่าเฮ้ยเธอกลับมาอยู่บ้านเธออะไรอย่างเงี้ย
อืม
หนูก็บอกว่า ฉันยังรักเธอนะอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบ คือเราก็ยังรักเขาใช่ค่ะ
ก็ง้อแหละ อืม
คือเราก็ยังไม่ขาดแต่ส่วนฝ่ายพี่เขาเนี่ยเขาก็รู้นะว่าเราแบบแฟนเราไม่ขาดซึ่งเราที่เราหลงเขาคืออยู่กับพี่เขาคือเขาแบบดูแลใส่ใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเขาคอย support เราอะไรอย่างเงี้ยทุกเรื่องไม่ว่าจะเรื่องรถเรื่องอะไรอย่างเงี้ยคือหนูทำงานหนูขับรถมอเตอร์ไซค์ไปอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะไปส่งโดยที่แบบเราอยู่กับสามีเราคือเขาไม่เค
อืม อืม อืม
ยมีเรื่องนี้มาเลยแบบว่าไม่เคยแบบสระผมให้อะไรอย่างเงี้ยคือซักรองเท้าพี่คือพี่เขาทำให้เราหมดอะค่ะ
อืม
คือเราก็เลยยังหลงเขาแบบความดีเขาที่แบบแต่คือมันมีข้อเสียคือเขาเรื่องผู้หญิงอะค่ะ เขาก็ยังอยู่กับผู้หญิง
อืม
ก็คือเหมือนแบบเราก็จับได้ตลอดว่าคือแบบมีผู้หญิงนะ
อ๋อนอกจากแฟนเก่าเขาแล้วเขายังมีผู้หญิงคนอื่นอีก
ก็มีค่ะจนทำให้เราแบบสับสนคือแบบว่าก็ยังแบบคุยกับแฟนเราก็ได้ปรึกษาเอาเรื่องนี้ไปปรึกษาแฟนเรา ว่าแบบเนี่ยคืออยู่กับพี่เขาเนี่ยแล้วก็แบบมีเรื่องผู้หญิงแต่ทำไมเธอไม่มีเลยแต่เรื่องอื่น
อ้าว <chuckles> แต่หนูก็ใจร้ายต่อเขามากนะ
ใช
หนูคิดดูสิ่ไปปรึกษาคนที่ยังเป็นสามีอยู่นะ
หนีเข้าไปแล้วยังจะมาปรึกษาเขาอีก
ใช่เปล่าคะ
ใช่ค่ะ
ไปปรึกษาว่าทำยังไงดี
ก็แบบ ใช่ค่ะเราก็ไปปรึกษาเขาแบบ
อา
เธอเนี่ยเขามีผู้หญิง ซึ่งแบบเนี่ยฉันก็ไม่รู้ทำยังไงอะไรเงี้ยแต่ฉันไปหาเธอไม่ได้เขาก็แบบคือจะไปละลานไปอะไรเงี้ยค่ะใช่ค่ะฝั่งพี่ผู้ชายเขาก็ค่อนข้างแบบโชว์พลังคือเขาเห็นหนูกับแฟนหนูไม่ได้เลย
อืม
เสร็จแล้ววันไหนคือเราไม่สบายใจเราก็หนีไปหาเขาคือไปหาแฟนเราเนี่ยไปหาสามีเรา
อืม
ก็คือไปนั่งกินเบียร์กินอะไรกันอย่างเงี้ยค่ะเขาแล้วพอขากลับเนี่ย เขาก็ไปมาส่งเราที่ห้องนะคะ ซึ่งมาส่งเราที่ห้องเนี่ยคือวันนั้นเขาขาดการติดต่อไปหนูก็ไม่รู้เขาเป็นอะไร จนกระทั่งเช้าหนูก็พยายามติดต่อเนาะแล้วเขาก็รับสายคือรถล้ม
อืม
หมดสติอะค่ะ
มาส่งหนูให้กับผู้ชายคนใหม่
ใช่ค่ะ
ตัวเองรถล้ม
ใช่ ก็คือหมดสติแล้วก็โทรเฮ้ยเธอเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่า คือเนี่ย เขาแบบหมดสติไปเขาไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เสร็จแล้วฟังแม่เขาก็คิดว่าเราอะให้ผู้ชายคนเนี้ยไปทำลูกเขา
อืม
ใช่หนูก็บอกเฮ้ยนี่ไม่รู้เรื่องเลยนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยังแบบสงสารไหมสงสารค่ะแต่คือเราก็ยังเลือกพี่คนนี้เขาอีก
อืม
ซึ่งระหว่างนั้นเราก็รู้นะว่าเขาก็ยังติดต่อกับเมียเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็คือเหมือนพอไปมาเนี่ย เขาก็แบบ คือไปบอกภรรยาเขาหมดเลยว่าแบบ ก็คือต่างคนต่างแบบเอาเรื่องของกันและกันเงี้ยค่ะไปบอกไปเล่าให้แฟนเก่าฟังว่าแบบเป็นอย่างนี้อย่างนี้ค่ะ
เขาก็ทำเหมือนที่หนูทำ
ใช่ค่ะ
อืม
คือเขาก็บอกเราเหมือนกันว่าเขาจะทำแบบนี้ก็คือแบบ
อืม
คือทำยังไงกับพี่อ่ะพี่ก็จะทำแบบนั้นแหละอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ใช่เสร็จแล้วพอเหมือนกับมันจะขาดมันก็ไม่ขาดอะค่ะพอเรากลับมาอยู่กับแฟนเราเขาก็คือยังวนเวียนกลับมาอีก
อ้าวแล้วไม่ถามเขาล่ะคะว่าถ้าเกิดรักหนูขนาดนั้นทำไมไม่เลิกกับคนทุกคน
เขาก็เอาคำพูดที่แบบเราก็ยังติดต่อกับ แฟนเราอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่หนูก็เลยคิดว่าเฮ้ยพี่งั้นเราลองแบบต่างคนต่างกลับไปอยู่ที่เดิมกันดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเรามายังไงเราก็กลับไปอยู่กับแฟนเราอะไรเงี้ย
ค่ะ
เขาก็บอกเออพี่จะไม่ยุ่งพี่จะอะไรแบบคือปล่อยเรานะก็คือเหมือนแบบอยากไปก็ไปอะไรอย่างเงี้ยคือหนูพอหนูกลับมาได้ 3-4 วันเขาก็กลับมาทำดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งกลับมาทำดีมันก็ยังแบบวนลูปอยู่อย่างเงี้ยวนลูปไปวนลูปมาเงี้ยจนกระทั่งพอหนูกลับมาอีกรอบนึงเนี่ยคือเขาพาผู้หญิงมาแล้ว คือพี่คนนี้พาผู้หญิงมาที่ห้องแล้ว
เป็นผู้หญิงคนใหม่
ใช่ค่ะแล้วก็มาทำร้ายร่างกายเราเหมือนที่เขาทำกับแฟนคนแรกแฟนเมียอ่ะ
เอาไม้มาตีเราเหมือนตอนที่เขาตีแฟนเขาอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ ใช่ภาพภรรยาเขาเข้ามาในหัวหนูเลยที่แบบว่าตีเขาจนเลือดออกเย็บ8 เข็มอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้หนูก็โดน
ใช่ เขาก็ทำร้ายจนหนู สู้เขาไม่ไหวอะค่ะเขาก็บอกเขาอยู่กับเมียเราก็คิดว่าเฮ้ยเป็นเมียเก่าเขาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าเราหนูก็เลยแบบจะถอยออกมาละจนกระทั่งแบบอยากดูเพื่อความมั่นใจอะค่ะหนูก็เข้าไปที่ห้องอีกหนูก็แบบอยากเห็นเพื่อความมั่นใจหนูก็พยายามแบบจะเข้าไปเขาก็ออกมากันเหมือนกัน ทำร้ายหนูเหมือนกันจนหนูทนเขา
เหมือน ภาพเดิมๆ
ใช่ค่ะภาพนั้นคือกลับมาเลยแบบว่าเฮ้ยกรรมตามสนองเขาอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็ออกมาทำร้ายร่างกายจนเราแบบทนไม่ได้อะค่ะพอเราเห็นภาพก็คือมันไม่ใช่แฟนเขาอะ
อืม
มันไม่ใช่แฟนเก่าเขาอะไรเงี้ยเป็นคนใหม่คือมันทำให้เราคิดแบบเฮ้ย เราต้องตัดสินใจ กลับไปหา
แล้วตอนนี้หนูตัดสินใจยังไง
ก็คือหนูก็แบบ ตอนนี้ก็คือทุกวันนี้ก็คือยังกลับมาหาสามี
กลับมาหาสามีแล้ว
ใช่คือล่าสุด
กลับมานานยังคะ
ก็ได้ อาทิตย์หนึ่งแล้วค่ะ
อืม
ถึงอาทิตย์เดียว
วันก่อนพี่คนนี้ก็โทรมาหาเราอีก
อืมค่ะ
ซึ่งพอเราแบบ อยู่กับคือเหมือนหนูพร้อมที่จะไปจากสามีหนูตลอดเวลา พอพี่เขามาทำดีอะไรเงี้ยค่ะหนูก็เลยกีดกั้นตัวเองอยู่ที่แบบปิดเบอร์แบบพยายามจะเปลี่ยนเบอร์อะไรเงี้ยเพื่อที่จะให้แบบติดต่อเขาไม่ได้แต่ว่า
อืม
คือหนูก็ยังอยู่ใน ละแวกที่เขายังเจอเรายังอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเขาก็รู้จักบ้านเราอะไรเงี้ยคือหนูก็ไม่รู้จะทำวิธีไหนที่แบบเพราะว่าถ้าเราแบบยังได้คุยอยู่ก็ยังจะต้องกลับไปหาเขาอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
คือเหมือนเนี่ยล่าสุดไปคือเพิ่งไปหาเขามาคือพออยู่เขาเรารู้สึกแบบว่าอุ่นใจอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
แต่เขานอกใจและทุบตีหนู
ใช่ค่ะแต่หนูก็ยังแบบลบเรื่องความผิดนะคือเอาความดีเขาอะ ก็คือเหมือนเขา support เราเราก็ลังแบบว่าคือเราลืมไปเลยตรงที่แบบเขาตีเรา
เอาถ้างั้นก็ทิ้งสามีแล้วก็ไปอยู่กับเขาเลย
เออก็ไปอยู่ตรงนั้นเลย
ก็คือเหมือนสามีหนูใช้ชีวิตกับเขาทุกวันตลอด4 ปีอะค่ะคือหนูไม่เคยทิ้งเขาเลย
หนูไม่สงสารเขาเหรอคะที่หนูเป็นคนแบบนี้อ่ะ
ใช่หนู ก็สงสาร
เขาเป็นคนดีปะ
เขาก็ดีไหมเขาว่าดีดีค่ะดี
เขาเป็นคนดีแล้วทำไมหนูไม่ตอบแทนเขาด้วยความดี
แต่ คือเหมือนเขาเหมือนเพื่อนเราเลยดีกว่า
จริงๆพี่ว่าวันนี้หนูไม่สามารถได้ทุกอย่าง
ใช่
หนูคะวันหนึ่งพี่เข้าใจคนใหม่ของหนูที่หนูแบบเขา support หนูอุ่นใจอ่ะ
ใช่ ใช่
เขาถามว่าเขาจะจริงจังอะไรกับหนูหนูคือคนทรยศสามีมานะ
ใช่
ใช่ป่ะเขาจะอยากได้อะไรหนูก็อยากให้หนูให้มีคุณค่าอะไรกับหนูนักหนาล่ะเขาก็คงคิดเหมือนกันว่าเฮ้ยตอนที่เขาอยู่กับสามีเขายังนอกใจได้เลยแล้วมาอยู่กับเขาอ่ะ ก็บางทีนะคะพูดตรงๆนะของเล่นไปเล่นมาเวลาจะเสียได้ไปเวลาจะไปก็โอ๊ยเสียดายอ่ะไปดึงไว้ซะหน่อยแล้วหนูก็พร้อมกระโดดกลับไปหาเขา
ใช่
เพราะฉะนั้นวันนี้ในกรณีเนี้ยพี่มีความรู้สึกว่าสามีหนูคือคนน่าสงสารที่สุด
ใช่
หนูไปอยู่กับเขาหนูไม่ได้มีใจค่ะวันไหนหนูไม่มีที่ไปหนูถึงกลับไปหาเขาพอหนูมีที่ไปปั๊บหนูไปเลย
แฟนเราก็พูดแบบว่าเนี่ยที่บ้านเนี่ยเขาจะตัดแล้วนะตัดเขาอ่ะก็คือแบบให้เราไปอยู่กับเราเองอะไรอย่างเงี้ยในเมื่อแบบเราอ่ะทำแบบนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยยังจะแบบว่ายังจะเอากลับไปอย่างเงี้ยแฟนเราก็ยังเลือกที่จะแบบ
ค่ะ ที่สำคัญคือเขายังเลี้ยงลูกให้หนูอีก
ตัด
แล้วหนูยังไปบอกว่าเขาก็กีดกันทำให้หนูอึดอัดเปล่าละตอนนี้พี่เริ่มรู้สึกว่าอันนี้เป็นข้ออ้างหนึ่งที่ทำให้หนูรู้สึกผิดน้อยลงในการที่จะ
ใช่
วิ่งไปอยู่กับผู้ชายคนนั้นทีแล้วพอเขาแบบมีผู้หญิงคนนั้นเอากลับมาหาคนดีของฉันแล้วก็มาทำร้ายคนดีของฉันกลับไปหาผู้ชายคนนั้นโดยข้ออ้างว่ามันอุ่นใจกว่าพี่ฉอดถึงได้ถามว่าอุ่นใจอะไรคนตีหนู
ค่ะ
จริงๆแล้วหนูตั้งใจอยากถามอะไรพี่อ้อยพี่ฉอด
ก็จะถามว่าถ้าแบบว่าอยู่ในสถานการณ์หนูอย่างเงี้ยคือพี่เขาตอนเนี้ยเขาก็ถ้าเรากลับไปหาเขาเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะแบบเริ่มใหม่กับเราอะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนถ้าแบบเรายังอยู่กับสามีเราเนี่ย คือมันก็ยังแบบว่า
ถ้าพี่อ้อยพี่ฉอดตอบแล้วหนูจะทำไหมล่ะ เพราะเมื่อกี้พี่กำลังรู้สึกว่าสิ่ง
ค่ะ
<laughs>
ใดๆก็ตามที่พี่กำลังพยายามบอกหนูอ่ะหนูก็จะมีข้อที่จะไม่ทำ
คือเราสงสารเหมือนแบบเราอยู่กับสามีสามีเราเนี่ยเพราะความสงสารมากกว่าค่ะ
ค่ะ
คือเขาไม่มีเพื่อนไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเขาจะอยู่กับเรา ตลอดเวลาที่ผ่านมาเลยอะค่ะ
ถ้าสงสารต้องสงสารให้จริงค่ะ สงสารก็คืออยู่กับเขาไปเลย แต่ถ้าสงสารเขาด้วยวิธีสงสารแล้วนอกใจอันนี้ไม่ใช่สงสารจริง
ใช่ค่ะก็คือพออยู่ไปเนี่ยคือพี่เขาก็กลับมาวนลูปแบบว่า
<chuckles> จะโทษ
ใช้คำพูดเกลี้ยกล่อมแบบว่าคำพูดดีกับหนูอะไรอย่างเงี้ย
เอางี้นะ พี่มองอย่างนี้ กับสามีหนูเนี่ยหนูบอกเขาไม่มีใครเลยค่ะตอนหนูไปอยู่กับผู้ชายคนนั้นเขายังอยู่ได้เลย
ใช่
ใช่ปะเพราะนั้นถ้าเกิดว่าหนูรู้สึกสงสารเขาจริงๆหนูต้องไม่นอกใจแต่หนูเห็นได้ยังล่ะว่าความสงสารของหนูมันไม่ใช่ความรัก เพราะนั้นผู้ชายคนหนึ่งอยู่ให้หนูสงสารนานๆไม่ไหวหรอกเดี๋ยววันหนึ่งเขาสงสารตัวเองอยู่กับภรรยานอกใจอ่ะหนูคิดดูสิแล้วนึกว่าเขาไม่รู้หรอเขาอยู่ห้องเดียวกับหนูหนูคิดถึงผู้ชายอีกคนหนึ่งอยู่ตลอดเวลา
ใช่
เพราะนั้นหนูไปเลือกเขาเลยพี่ยังยืนยันนะ หนูกลับไปเลือกพี่ผู้ชายคนนั้นเลย เขาจะทำอะไรกับหนูก็สุดแท้แต่เพราะหนูบอกว่าเขา support เขาอบอุ่น ไม่ว่าหนูจะหยุดหรือหนูจะทนเขามีอีกหลายคนอยู่แล้ว
ใช่
เพราะนั้นเขาก็เต็มที่เพราะหนูดันไปชอบความอบอุ่นของเขาเพราะฉะนั้นหนูต้องอยู่กับความอบอุ่นของเขาในช่วงที่เขาอยากจะให้ความอบอุ่นหนูแต่ในวันที่เขาให้ความอบอุ่นคนอื่นหนูเรียกร้องอะไรไม่ได้นะคะ เพราะเขาเป็นแบบนั้นและพอหนูไม่ได้ดั่งใจเขาก็ฟาดด้วยไม้เบสบอลเหมือนที่เขาเคยทำกับภรรยาเขา
ใช่ ใช่
เมื่อกี้พี่ถามว่าตอนที่เห็นเขาฟาดหน้าภรรยาเขาหนูรู้สึกอะไร และเห็นไหมวันหนึ่งโลกก็หมุนกลับมาให้หนูเป็นผู้ถูกกระทำบ้างเช่นกัน
ใช่ค่ะ
เขาปกป้องผู้หญิงคนอื่นค่ะและเขาไล่หนูค่ะภาพเดียวกันเลยค่ะ
ใช่
แต่หนูก็ยังอยากได้ความอบอุ่นจากคนคนนั้นเลือกแบบไหนจงรับผิดชอบสิ่งที่เขาเป็นด้วย เพราะนั้น
เขาไม่ได้มีแต่ความอบอุ่นให้หนูอย่างเดียวเขามีทั้งความอบอุ่นและมีทั้งความนอกใจและมีทั้งความทำร้ายร่างกายถ้าหนูรับคนคนนี้หนูต้องรับทุกอย่างเอาไปหมดเลยนะ
พี่ ใช่ค่ะ
ใช่
แล้ววันหนึ่งทำร้ายร่างกายเนี่ยพี่ก็ไม่รู้วันไหนที่เขาจะพลาดพลั้งมือทำหนูตาย
สามีหนูก็พูด
ค่ะ
การทำร้ายร่างกายไม่มีทำแล้วไม่มีเบาลงหรอกค่ะมันจะหนักขึ้นเรื่อยๆเพราะวันหนึ่งหนูจะมาเสียชีวิตกับความอบอุ่นที่หนูวิ่งเข้าไปหาก็ได้นะ
ค่ะ
อืม
แล้วใดๆก็ตามผู้หญิงคนหนึ่งอะค่ะพี่ก็อยากให้หนูเห็นคุณค่าตัวเองนะ วันนี้หนูสามารถบอกใครได้บ้างคะว่าใครคือแฟนหนู หนูจะบอกว่าอ๋อคนนี้เป็นสามีหนูค่ะ ใจลึกๆของหนูคือหนูนอกใจเขาอยู่ตลอดเวลา หนูบอกว่าหนูเป็นแฟนพี่คนนั้นค่ะไปถามเขาด้วยนะคะเขาให้หนูเป็นแฟนหรือเปล่าเพราะเขายังมีผู้หญิงตั้งหลายคน ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเจอผู้หญิงที่ เขารู้สึกแบบดีกว่าหนูรู้สึกโอเคกับผู้หญิงคนนั้นมากกว่าหนูผู้หญิงคนนั้นสามารถสั่งให้เขาทำอะไรหนูก็ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้คิดดีๆค่ะอย่ารู้สึกว่าหนูโชคดีจังเลยพอไปอยู่กับพี่ผู้ชายอบอุ่นคนนั้นพอพี่เขาไม่เอาหนูก็กลับมาหาสามีหนูได้ หนูรู้สึกว่าทำไมทุกอย่างหมุนรอบตัวหนูจนกระทั่งหนูไม่แคร์หัวใจใครเลยอ่ะ
อืม
หนูโทษคนอื่นหมดเลยก็เขากลับมาง้อหนูอ่ะเดี๋ยวก่อนคนเราจะง้อตีแล้วมาง้อและหนูไม่ใช่ผู้หญิงคนแรกที่เขาตบตีภรรยาเก่าเขาก็ทำแบบนี้มาเหมือนกันน่ะหนูกล้าอยู่กับผู้ชายแบบนี้จริงๆหรืออ่ะ
อืม
หนูคิดว่าเขาจะรักหนูจนเขามีหนูคนเดียวได้ไหมล่ะคะ
ใช่ไหม
ไม่ค่ะ
เออ
ไม่มีทางถูกปะ
อืม
นั่นก็คืออย่างที่พี่บอกเนี่ยถ้าหนูเลือกเขาหนูก็ต้องยอมรับในสิ่งที่เขาเป็นน่ะก็คือเขาไม่ได้รักหนู
อืม
อืม
ค่ะหรือแม้แต่นะกับสามีถ้าไม่ได้รักเขาก็บอกเลิกเลยหนูอยู่โสดสักพัก อย่างน้อยความโสดของหนูจะทำอะไรก็ได้นะ ไม่ใช่ให้หนูต้องอยู่กับคนนี้ก็รู้สึกผิด อยู่กับคนนู้นเขาก็พูดได้เสมอว่าเธอยังไม่เห็นเลิกกับสามีเก่าเธอเลย
ใช่
ใช่ป่ะ
ใช่
แล้วหนูจะอยู่ตรงไหนบนโลกนี้ ใช่ไหมล่ะทำไมไม่ทำให้มันชัดไปเลยและถ้าเกิดเขาจะมาอ้างว่าเธอยังอยู่กับสามีเก่าเหรอเปล่าฉันเลิกแล้ว เอาล่ะคราวนี้ฉันเลิกแล้วฉันเป็นคนโสดละ คบกันไหมล่ะแล้วคราวนี้หนูจะเห็นคำตอบ ว่าเขาอยากมีหนูขนาดนั้นหรือเปล่า
อย่าคิดว่าการที่เรามีหลายๆคน
อืม
ถือว่าเราเป็นคนโชคดีเนาะนี่ถือว่าหนูเป็นคนโชคร้ายต่างหาก
อืม
ที่หนูยังหาใครสักคนที่เป็นของตัวเองคนเดียวไม่ได้เลย
ใช่
คนดีแทบตายสุดท้ายเราก็ไม่รัก
เนาะใช่
ไอ้คนที่เรารักก็ไม่เห็นใช่คนดีเลย <laughs> เข้าใจความอึดอัดทั้งหมดแต่หนูต้องเลือก
ใช่
ไม่เลือกไม่ได้
ถ้าพี่แนะนำได้และเตือนทันพี่ก็จะบอกแค่เพียงว่าหนูควรจะเอาตัวออกห่างจาก อันตรายใดๆ ความเอาแต่ใจตัวเองที่จะพามาสู่อันตรายกับชีวิต
อืม
บางทีผู้ชายทั้งสองคนอาจจะไม่เหมาะสมหนูเลยสักคนก็ได้
อืม
หนูอาจจะไม่ควรเลือกใครสักคนเลยก็ได้
ค่ะ
ใช่
ใช่ไหมคะหนูอาจจะเหมาะสมกับการที่แบบ อยู่คนเดียวให้เป็นแล้วดูแลตัวเองให้ได้แล้วรอวันหนึ่งที่จะเจอใครสักคนหนึ่งที่รักกัน ไม่ใช่เขารักเราคนเดียวหรือไม่ใช่เรารักเขาคนเดียว อันนั้นต่างหากที่จะเรียกว่าหนูประสบความสำเร็จในความรักไม่ใช่ชีวิตแบบทุกวันนี้
ค่ะมุมหนึ่งค่ะเรายังเป็นแม่อยู่นะ หนูไม่ได้คลอดเด็กออกมาคนหนึ่งแล้วไปฝากใครเลี้ยงก็ได้ พี่ยังอยากให้เรามีความเป็นคุณแม่ที่มากกว่านี้หนูมานั่งรอผู้ชายคนหนึ่งที่สามารถทำร้ายร่างกายเราได้หนูลืมหรือเปล่าว่าเวลาตรงนั้นเนี่ยลูกก็อาจจะอยากต้องการเรา เด็กไม่ได้อยากได้แค่ความเป็นอยู่ค่ะเด็กอยากได้ความเป็นสุขด้วย และต่อให้จะมีใครเลี้ยงเขาได้ก็ตามทีพี่เชื่อว่าเด็กทุกคนอยากได้แม่ อยากมีแม่ นะคะเนาะค่อยๆแก้ปัญหาทีละอันพี่ไม่อยากให้เราเหยียบหัวใจของคนที่เป็นสามีคนดีของหนูแล้วหนูก็ไปเฝ้ารอเวลา
ค่ะ
รอความรักจากผู้ชายเห็นแก่ตัวคนหนึ่งที่ไม่เคยเห็นหัวใจหนูเลย นะคะคิดดีๆพี่อาจจะไม่ได้ตอบได้ชัดๆว่าจิ้มซิเลือกใครเพราะที่สุดแล้วหนูแทบจะไม่มีสิทธิ์เลือกด้วยซ้ำ ใช่ไหมคะถ้าหนูเลือกผู้ชายคนนั้นผู้ชายคนนั้นก็ไม่เลือกหนู
ใช่
หนูก็ไม่มีทางที่จะแบบไปเป็นคนเดียวของเขา
หรือถ้าหนูเลือกสามีหนูหนูก็ไม่มีความสุขเพราะหนูไม่ได้รักเขา
ใช่ไม่ได้รักเขา
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแค่ทำให้มันถูกต้องซะ
นะคะ
เท่านั้นเองด้วยการตัดสินใจเลือกอะไรสักอย่างหนึ่ง หรือแม้แต่เลือกการอยู่คนเดียวด้วยซ้ำไปพี่ก็ยังถือว่ามันถูกต้องกว่าที่เราเป็นอยู่ทุกวันนี้นะ
ค่ะ คุณผู้ชมเองก็สามารถเข้ามาร่วมพูดคุยกับพี่อ้อยพี่ฉอดได้แบบนี้นะคะเพียงเข้าไปกดไลค์เพจพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวทาง Facebook และพิมพ์เรื่องราวของตัวเองเข้ามาใน inbox ได้เลยค่ะพร้อมอัปเดตเนื้อหาตอนใหม่ๆและรับชมรายการย้อนหลังได้ที่นี่กดติดตามไว้นะคะเพจพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวค่ะ ขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำด้วยนะคะร้านจินคิทเช่นซอยสุขุมวิท24ค่ะ